สวัสดีชื่อแก้ว
ทุย อีพวกนี้มันบ้าค่ะ
ไม่มีอะไรทำ
อย่าแอปค่ะอย่าแอปอย่าแอป
ไม่แดด
ไม่มีอะไรทำนะคะก็
ได้ยินเสียง
พี่บูดเป็นคนบ้าเลย น้องอาร์มอยู่ไหน
ไม่อาย
ไม่ คนสมพอไม่อายหรอกมึงหันหลัง มึงเต้น อัดคลิป เนี่ยมันจะลงอย่างเงี้ย เต้นเต้นเหมือนคนเมา กินอะไร กินอะไร เป็นบ่อยจังวะ ไม่ดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วที่พูดอยู่นี่ไม่ดูแลใช่ไหม
จบแล้วบ๊ายบาย
แล้วอาจารย์คนเป็นเล็บขบนะคะ
เอา